นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องออฟกกอกนะคะแม่พี
อ้าวสาวปานไปไหน
มาอีกแล้ว
ลุงพลสายตรงมา
จปด
ว่า
ให้มารับ อะไรนี่แหละที่บ้านยาชิ
โอ้ให้มารับของที่บ้านย่าชีเหรอ
เขาตื่นแล้วบ่
เครื่องสูบน้ำอยู่ซ้ายเครื่องสูบน้ำ
ฮะ เอาไปสูบน้ำอีกเลย
จ้า
โอ้
สูบน้ำใส่ข้าว
เขาก็อยู่บ้านนั่นแหละ โอ้สูบฮะ สูบน้ำใส่ข้าว
เออนาคุณเด้นาทางผู้
โอ้น้ำบางเย็นมันบอก
จ้า
โอ้น้ำแห้งบอก
น้ำแห้ง
ว่ามาสูบเอาอยู่หน้าข่อยเด้อบอกแพ้
<laughs>
โอ้โอ้แสดงว่าจะไปจำปาดง
นะเรามาเป็นพยานด้วยกัน
อะไร
เรามาเอาของบ้านย่า
ไม่มีใครอยู่ก็
อ๋อเขาอยู่บ้านอยู่ เนี่ย
อ่านบอกเลย
เขาอยู่อยู่
พ่อนิ่มต้องบอกว่า ขอเครื่องสูบน้ำก่อนว่าจังสิ
พ่อไอ้ที่ไปกี่ยาง
ขโมยขโมย
นี่ไงรถเขายังอยู่อยู่
ขโมยเครื่องสูบน้ำมาเด้อ
แอนมานอนนี่เหรอ แอนมานอนเป็นเพื่อนย่าชีเหรอ
ไม่เหรอแอนไปนอนที่บ้าน
เพราะว่าแม่อาชียังไม่มา
มาเอาเครื่องสูบน้ำแล้วแม่ที่
แม่อาชียังไม่มา
ยังไม่มาเหรอ
เข้าไปด้วยกันบ่
เอาเหรอ
แอนก็มาอยู่เป็นเพื่อนอาชี
อ๋อนึกว่า
อ้าวเอาเลย
เน่เน่เน่ขโมยเด้อเด้อ
เอาไปเลยเด้อ
มาเอาละเด้อดิ
พูดใส่กล้องบ่
เออเนี่ยขออนุญาตก่อนเด้อ
หนึ่งห้าเจ็ดไหม
โอ้ไม่หรอกพยานสามคน
เออเราเป็นพยาน
เพราะว่า
หนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่มันมีทุก
ย่าย่าอาชี
อ้าว
คน
แอดพี่บัตรก็นู่นกำลังมามาแล้วมาแล้วแอดพี่
อนุญาตแล้ว
เออพอดีอ่านี่ค่า
บัตร
โอ้
เลขเข้า
มามาแอดพี่สมบัติ
มามา
เดี๋ยวก็ถือกล้องให้แกเลย
มาขโมยของ แล้วก็มาเป็นพยานร่วมด้วย
อ่ะมาหามมาหาม
อ่ะพยานร่วมด้วย
เอาข้อต่อมันนี่เดี๋ยว
มามามา
มาร่วมกัน
มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวบอก
ป๊า ด อันไหนข้อต่อ
มาอย่างกันน้อยเนาะที่เจ้าไปหยังนี่นะ
ต้อง มาเอาเครื่องสูบน้ำ
บอกโอ้จะไป ไปสูบน้ำใส่หน้าไปมัน
ป๊าดแอดพี่บัตรเห็นโทรศัพท์
เออ
สูบน้ำเสนา
พี่บัตรนะนี่มาดูซิพวกเธอ
จะไปสูบน้ำใส่หน้าไป
ทำไม
ไอโฟนนะเนี่ยโอ้โห
ธรรมดา
ไหนแอนนาน่ะ
ธรรมดา YouTube ต้อง
โอ้ยของปลอมมันนี่นะ
YouTube ต้องมี
เออ
ถือให้หน่อย
เพราะรำคาญเออเสียงไม่ค่อยดังไม่ค่อยดังเอาเอาจัดให้
แอนจะรู้ไหม
อ๋อก็เลยจัดไปเนาะ
ใหม่เออ เออนั่นแหละ
เสียงไม่ค่อยดังไม่ค่อยดังแมงความ
เป็นเน้นบ่อยเลย
เครื่องบอกไม่เอา
โทรถามพ่ออาชินะโทรถาม
มี
ไม่
ย่า
เออ
พลเอาเฉพาะไอ้นี่ลุง
ไม่รู้หรอก
เอาเครื่องเอาแต่เครื่อง
พลบอกแล้วเอาเฉพาะเครื่องแกไม่ได้อยากได้อะไร
เอาแต่เครื่องใช่ไหม
ไม่มีข้อต่อใช่ไหม
เจ้าคือสุนัขไปจะไปเจ้าจะไปจำปาดงใครไปบ้างนี่นะ
ไม่มี เอาก็แม่ออฟกับสาปานพ่อนิ่ม
บอก
เฝ้านักข่าวไอ้สมบัติแอดบัตร
ไปไปนอนนู่นไปกลับมา
ไปกลับ
ไปกลับ
แอดบัตรเฝ้า
ขึ้นรถเลยแอนบัต
ไอ้บัตรจะไปอยู่บ่
เฉยๆ
โอ้ยอันนี้เอาลูกอย่างเดียวนี่นะ
บ่
เอาลุยอย่างเดียว
เออ
เบนน่ะไปแล้วบ่
ไม่ได้ไป
เขาเรียกว่า
เอออยู่นี่แหละ
มินน้อยล่ะ
มินน้อยยังไม่ตื่นเลย
ไป เอาขึ้นละ
เพราะว่ามาม่าสิถือให้อันนั้นเจ้าสิหิวแบบนั้นบอกโอ้
อ่ะไปยกยก
ย
เฝ้าเฝ้านักข่าวเหรออยู่นี่นะ
โอ้ย
วันก็นัก
ว่างกันสิเวลาเมื่อ
สื่อ
นักข่าวก็
มือ
ก็ไปบ้านลุง
เดี๋ยวก็มาอีกวันนี้นะกกอกก็ใครก็จะมาเรื่อยๆนั่นแหละ
เพ่นพ่านอยู่เมื่อวานนี้ก็ เห็นอยู่นะ
หาลุงอยู่บ้านไม่ได้จกโทรศัพท์สิละ
เมื่อก่อนก็ เห็น ช่วงนี้เขาก็อยู่แถวนี้ละ อืมเพราะว่าใกล้วันแล้วเขาก็
นาทีละทึกด้วย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาสัมภาษณ์เนาะเรื่อยๆ
โอ้ยย่าอาชีขอไปให้ลุงกินหน่อยนะ
แอน
จะสูบน้ำใช่มองไหน
นี่ ย่าอาชีไปรออยู่นู่น
เพ่งหรือหนัก
แห้งแล้วนะโพน
หน้าบางเยี่ยม
นาวังเยี่ยมผิดแล้ว
หน้าบางเยี่ยมในแห้งเพิงแล้ว
นี่นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคือ
นี่
ใช่
เอาก็จะเข้าจะประตู
แอดเบนนะดูทุกทุกรอบแกกำลังปังช่วงนี้
ว่า
เนาะ
เอาเครื่องสูบน้ำไปสูบน้ำ
เก็บเอพีบัตร
ต้นน้ำ
อุ้ยแม่พีดอกอันนี้ทำไมมันสวยจังเลยนี่
โน่น ก็รอคอยทาง
ไม่รู้ดอกอะไร
ดอกม่วงเออครามม่วงบอกอะไรนะนี่
เขาเอิ้นเอิ้นดอกอะไร
ม่วงคามหรือเปล่านี่แหละ
ลูกคามบ่
โอ้ยงามโอ้ สวยเนาะเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสีแบบนี้
มีคนสั่งด่วนให้ไม่เอาเครื่องสูบน้ำ
อันนี้ก็สื่อมาถา
<laughs>
เมื่อวานนี้ก็
มหา ค่อยไม่ได้ถือโทรศัพท์ไป
เอฟซี ช่างตั้มเมื่อคืนนี้เขาก็มาถ่ายรูปลุงบ้านลุงได้
อ๋อ อืมอืมอืม
ไปถามหาเลยวานค่อยค่อยไปค่อยไม่ลืมถือเทเลโฟนไป
บอก เออ
ไม่ได้ช็อต
อืม
โอ
เป็น้หูเป็นตา
พลาดเลยช็อตเด็ดเลย
โอ้ยายแยงเอาเขียดบักนาวมาขายบ่
เก็นมังนาวบ่
บอกปู
คนหนาว
ปู
อ๋
ไป
โอ้ปูนา
อ
เดินเดินขึ้นละ
คนได้ปูนามาขาย
เฮ้ย
อืม
ดูหน้า
อยู่นา
ปูนาก็ปูนาเหอะ
บรรยากาศช่วงเช้านะครับที่หน้าบ้าน
วันนี้ก็ฝากแอด แม่พีแอดบัตรไปอยู่หน้าบ้านลุงเด้อ
โอ้ยเราเอ็ดไม่
อืม
เพราะว่าวันนี้เต็มแน่นอนแอดเบนบอก
ดิ้นแล้วไปละ แล้วพอบัตรก็อยู่ไปเดียมตลอดแล้ว
ยู บีเอ็ม
วันนี้จะมาเพิ่มอีกสิบช่อง
อ่ะ
โอ
นักข่าว
โอ้ย้ขนาดนั้นเหลือมาน่ะสายข่าวรายงานมาแล้วว่ามาเพิ่มอีกเหรอ
มามาทุกข่าว เขา
มา
ไอ้ผู้ใหญ่ว่า
รายงานแล้ว
โอ้ยมาก็อย่าแย่งพื้นที่กันเด้อสุดจอจะเป็นที่ตะ
ไง
แอดพี่บัตรเพราะว่า
เกาเด้อ
เพราะว่าเขามาช่องหนึ่งแล้วเขาก็ได้ยอดนะเฮ้ยแม่พี
โอ้ยเขาก็เกรงใจอยู่หรอก
แมน
เขาก็เลยต้องลงมาทุกช่องแล้ว
ช่วงช่วงนี้มันปังอยู่แล้ว
โอ้ยครั้งก่อนไม่เอาได้ครั้งก่อนแย่งพื้นที่สื่อกันโอ้ย
อืม
แล้วเขาก็จะมาถามแอดพี่บัตรด้วยใครด้วยนะวันนี้นะเขาต้องลงแน่ลง
ใช่
ต้องถามชาวบ้านนะดูสิเป็นยังไงเว้ย
พื้นที่
อืม
ระยะเวลาผ่านมาสามปีแล้ว
อืม
มันจะตัดสิน
มีความรู้สึก
แล้วแต่บรรยากาศ
แล้วจะออก
ยังไง
เออ
มายังไง
ก่อนวันที่สามสิบเอ็ด
บรรยากาศช่วงเช้านะช่วงเช้าที่หน้าบ้าน
โอเค
ยาซิอยู่ตรงไหน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
เยื่องไปทางผูก
ที่เจ้านี่ ไปได้เศร้าเลยกลับมาตอนบ่ายหมดเลยอยู่ไหน
กลับมาตอนบ่ายนี่ละ
แต่ให้ไม่ได้แต่งตัวอยู่นี่
ครับ
ไปกลับ
ไปกลับจ้ะครั้งก่อนก็ไปกลับ
อ้าวแล้ววันที่สิบเก้าจะไปอยู่บนนี่นะ
ไปไหน
ฮะ
แล้วนะรอไปนู่นเลยเหรอวะ
เราไม่ไปแล้วจะประดงรอไปเลยวางสามสามสาม
ใช่
เออ
เปียกเลยเขาจะไปหมด
โอ้ยปลดออกอันนั้นก็ ใส่เห็นอย่างมันผสมศักดิ์ศรี
ให้เสิร์นแรงๆให้มันนี่แล้วแหละ
โอ้ทองคำนะบ่
ทองคำ
ของปลอมค่อยใส่อันนี้นี่อันศักดิ์ศรีนะนี่
นี่
บางที
เบิ้งนู่นแอดพี่บัตรนี่
โอ
บาง้
เพิ่ง
เหรอ
ทีโจรมาจะแทง
ดู
อย่าโชว์อย่าโชว์เลย
โจกจ้วงจะตายย้อนของปลอมนะผสมศักดิ์ศรีเลยได้นะ
น้องโจนบอกว่าตายฟรี
รู้หรือเปล่าว่าเขาจะใส่ไปล้ำนี่นะเออ
โอ้ยโจรมันไม่ได้รู้เด้อว่านั่น
เออนี่
โอ้
นะ
เออ
นี่เข้าไปมีงานลำนะนะครับ
มันเหมือนเนาะใส่เข้าไปแล้วมันเหมือน
โอ้มีงานลำนะ
มีงานลำพี่อนุวัฒน์
โอ้
งานเดียวนะพี่
อ่างานเดียว
<laughs>
โอ้
เบนมีงานรำไหม
แต่ว่าเราไปด้วยใจ
ยาที่ชวนอยู่เมื่อวานโอ้มันเพิ่งไปแต่ช่วงนี้มาอยู่บ้านนี่ก่อนยังไง
เออแอดพี่บัตร ไปด้วยใจงานเดียวก็ไปแต่ค่าน้ำมันหนึ่งพันได้
มากระเทิน มากระเทินดิไปแล้วกลับมาแล้วดิ
อืม
ว่าก็ดีคือกันเขามีค่าน้ำมันด้วย
ไปก็ต้องไปกลับนั่นแหละ
แมน
ดีได้หนูได้อะไรไปฝาก
อืม ก็ฝากด้วยนะ เอฟ ซี ท่านนะอยากจะให้แม่ออฟสาปานลำวันนี้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเดินทางเข้าไปแล้ว
เดินทางเออเดินทางไป
เออแมน
ให้ค่าน้ำมันหน่อยวะ
แล้ว อืม
ต้องไปทับป้ายไวนิลก่อนรับงานลำออก
ออกไปเลย
อ่า
อ
แล้วต้องอยาก
ประกาศ รับงานลำ
ยืนถือป้าย
แอดมินน้อยเจ้าเดแอดมินน้อยเด
ฮะ ยังไม่ตื่น
โอ้
อาโทรมาได้ที่เบอร์โทรอะไรงานรับ
ยังไม่ตื่นอยู่
เบอร์โทร
งานลำ
ศูนย์แปดสอง ศูนย์สี่แปด สี่สี่สองหก
ใช่
ไอ ดี ไลน์ หนึ่งหนึ่งสองสองสี่หนึ่งหกห้านะคะรับงานรำวันนี้เด้อ รับเรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าอย่ากลับมาแล้วก็คงจะเป็นวันถัดไปเนาะเฮ้ยแม่พี
ฝั่งคนอะไรมาเต็มคันรถ
โอ้มาว่าตั้งแต่วันไหนนี่แม่พี
ก็มาพร้อมกันวันที่เช้าสีนู่นแหละ
ไปไหนไปสีข้าวอ่ะ
โอ้แล้วก็จะรอไปนู่นเลยบอกเอ
ค่ะ
อ
ไปไหนนะ
เพราะว่าค่อยเห็น
ส่งข้าว
แอดแอนน้องตองนะ
อ่า
อยู่บ้านเจ้า
ไปส่งให้พี่สาวโอเคจ้าขับรถปลอดภัยจ้า
แมน
โอ้โหสี่ประตูคล่องแคล่ว
เข้าไปไหนนะ
ส่งให้พี่สาว
โอ้ บ้าน
บ้านห้วยเบือกบ้านบักนาวไปแล
บ้านห้วยเมือง ก็เห็นแก้เมียอยู่เมื่อวานนี้
วนะคะโอ้ ไปแล้วนะคะ
มีลงสีอยู่ไม่เป็นไร
จะได้ใส่ล้อลากไปเลย จะได้ไม่ต้อง
นี่จะไปจำปาดงยายอุ่นจะฝากอะไรไปถึงลุงพลอยู่บ่
ฮะ
จะไปจำปาดงนะเช้านี้นะ
เช้านี้นะบ่
จ้า
โยกยายก็ไม่ได้ผลุฟ้าได้ได้แต่คำอันนี้ได้ฝะไปนะคำไอ้พ่อนี่ได้
โอ
เอ้ อ อันยวนกินชไม่ได้เด้อ
ไม่เป็นไร คำอวยพรนี่แหละสุดเลิศแล้ว
เออ เออคำไอ้พ่อนี่ละเอาฝะไปเฮอลุงพ่นกะเฮอลุงพ่นได้สุขภาพแข็งแรงเฮอสู้สู้สู้เนาะเฮอจิตใจเข้มแข็งเด้อ <coughs> เฮอสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเด้อเออทั้งสองนั่นละ เฮอสู้สู้จนหลุดพ้นไปพ้นละมีวันหนึ่งก็วันเลอแล้วมันละได้ไส้ชนะนะ <laughs> เออ
ค่ะ
สามสิบเอ็ดนี่แหละยาย
เออตลอดสามสิบเอ็ดนี่แหละเนาะแล้วก็เฮาสู้
เออ สามสิบเอ็ดนี่แหละ
เออเฮาเจอเข้มแข็ง
อือหือ
เฮาเข้มแข็งเข้มแข็งเฮาจะดีไม่แห้งเด้อ
จ้
อืม
ความเจ็บไม่ได้ความไข้ยังมีได้สุขกาพลาใจได้ลุงพลเอ้ยจะไปหา
า
<coughs> เกินก็ได้มือกำหาข้ามเขาจะได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีโชดโทษหายไม่เฮอมาผ่านอีไดม่านหายไม่เฮอมาเบดอีไดแล้วก็นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อคิดต้องเงินก็เงินไหลน้องคิดต้องทองก็ทองไหลโยคิดต้องเงินคำเกลียวลั่งไหลหามาสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อแล้วก็ <coughs> นี่ก็เฮอไหุลหนีเด้อเงินละเฮอไหลมาเด้อแล้วก็ไปทางน้ำเฮอได้ผู้ซอยเฮอไปทางเหนือเฮอผู้เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำผู้รักขอเฮอผู้เบอร์ขอปั่นไปไม่ทันเธอมาส่งมาเหยืนได้ป้าน้ำเท้าพระเท้ามาหาป้าน้ำพญาพญามาซอยได้เออมีแต่ความสุขความเจริญต่อไปเด้อลำโลยลำโลยต่อไปเด้อสาธุ
สาธ
หมดเคราะห์หมดเข็น
สาธุ หมดเคราะห์หมด
อืมวันที่
เออมันมีเคาะ
เข็นเด้
สามสิบเอ็ดนี่
เขียน
อ
ก็ขอให้มี
หมด
ใช่
เออ
ข่าวดี
มีแต่ข่าวดีๆกับ
ใช
ละละ
ลุงพลป้าแตนนะคะ
เออเออมันวิดหมดลดพ้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เดี๋ยวเราก็คงจะได้เดินทางไปแล้วล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
แม่เอาไปเฮ้ย เอามีเจ้าไป